โอเคทุกคนหลังจากที่คุณจบแล้วเนี่ยให้ทำการกดปิดไปเลย แล้วก็ทำการกด macro play ไปเลยนะครับ ก็คือถ้าคุณเลือกแล้วอ่ะนะ มันก็จะทำการเล่น macro ที่คุณเพิ่งอัดไปเมื่อกี้เออเห็นไหม มันก็จะวางตามตรงจุดเห็นไหมเนี่ย ตรงเป๊ะเลยนะครับอืม อันนี้ก็ชิวๆเลยนะครับผม อ่า ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นเอโอวัตสวัสดีผม ซี พี ยู นะครับ แล้ววันนี้นะครับ เราอยู่กับแมป Anime Vanguards นะครับผม ซึ่งวันนี้จะมาแจกสคริปต์นะครับของค่าย Reaper X Hub นะครับ ซึ่งค่ายนี้จริงๆเป็นค่ายเสียตังค์นะครับ แต่ว่าวันนี้เขาได้ทำการแจกให้ทดลองฟรีนะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่วันแต่ว่ายาวๆเลยนะทุกคนนะ ใครที่เห็นคลิปนี้รีบเอาไปใช้ด่วนๆเลยนะครับผม ซึ่งก่อนจะไปเอาสคริปต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเล่นสอนวิธีการใช้งานก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะมี time step ไว้นะครับ ก็มันจะมีวิธีการเอาสคริปต์อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการ สอนวิธีการใช้งานก่อนเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งอันเนี้ยรองรับทั้งตัวรันมือถือและบนคอมนะครับ ใครที่มีตัวรันบนคอมไปรันได้ ซึ่งเสถียรกว่าแน่นอน แต่ถ้าแต่ถ้าใครใช้ในมือถือ หรือถ้าใช้นี่ emulator อะไรแบบเนี้ย มันก็ได้เหมือนกันครับผม มันก็ไม่ได้ยากลำบากอะไร ก็ใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมที่ หมายถึงว่าตัวรันมันรองรับอะนะนะครับผมโอเค นะครับผมก็หลังจากที่เรารันแล้วเนี่ยนะครับ จริงๆผมไม่ได้ลบ setting นะ บางอย่างผมเล่นไปแล้วใช่ไหมแล้วแบบว่าผมก็ยังเปิดอยู่เช่นผมใช้ auto play ในการเล่นเป็นหลักนะ เพราะว่าผมขี้เกียจทำการแบบ เรียกไงขี้เกียจวางขี้เกียจอัด macro เองอะ่ะเห็นไหมมันก็จะมีทางด้านของ เอ ไอ Full Auto Play โอเคนะ เดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูกันในด่านที่ easy ที่สุดกันเลยดีกว่านะครับผม ขออนุญาตนะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็น Auto Join นะครับ ผมจะบอกก่อนนะ มันจะมี Auto Start Friend Only นะครับ แล้วก็พวก Join ดีลง Delay Quick Join อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกลงหอ ลง dungeon ลง Summer Event หรือจะเป็น Raft อะไรแบบนี้ แล้วก็ Boss Event ก็มีเหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะมาลง เราจะมาเล่นทางด้านของ Story กันดีกว่านะ เล่นแบบ เบาๆให้ทุกคนดูนะทุกคนเนาะ ก็อีเวนท์ที่ผมคิดว่าอ่ะควรลงเป็นน่าจะเป็นทางด้านของ อาเมกดีกว่านะ มันง่ายดีนะครับ มันจะได้ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ โอเคนะครับตัว auto join ไปเลยนะทุกคน เห็นไหม แล้วมันก็ทำการแบบนี้เลยนะครับ โอเค ต่อไปทุกคน เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการอ่าน macro นะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่หมวดหมู่ macro play นะ จากนั้นก็ทำการสร้าง macro ไปก่อนนะทุกคน ผมจะสร้างไฟล์เป็น test แล้วกัน create จากนั้นมาเลือกตรงนี้ให้เป็น test นะทุกคน แล้วก็เลือกมาด้านล่างจะมีคำว่า macro record นะ ก็ติ๊กทุกอันแล้วนะ ติ๊กทุกอันเลยนะ ยกเว้นอันนี้นะทุกคน จากนั้นก็ทำการกดไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยนะทุกคนทำการเริ่มแล้วก็ทำการวางตัวได้เลยครับผม อันนี้ก็สามารถเล่นได้ตามแบบของคุณเลยนะครับ ก็คือ อันนี้เหมือนกับเป็นการ เล่นให้กับโปรดูนะครับ หลังจากที่โปรมันทำการดูคุณเล่นไปแล้วจนจบเนี่ยนะ มันก็จะจดจำว่าอ๋อ ต้องวางอย่างนี้อัปเกรดตรงนี้อะไรแบบนี้ มันก็จะเข้าใจว่าแบบเออ ต้องทำอย่างนี้นะอะไรแบบนี้นะครับ อืม อันนี้ผมขออนุญาตวางตัวนี้ตรงนี้นะ โอเค นะครับผม อันนี้ผมขออนุญาต speed up ไปเลยนะครับทุกคน โอเคทุกคนหลังจากที่คุณจบแล้วเนี่ยให้ทำการกดปิดไปเลย แล้วก็ทำการกด เอ่อ macro play ไปเลยนะครับ ก็คือถ้าคุณเลือกแล้วอ่ะนะ มันก็จะทำการเล่น macro ที่คุณเพิ่งอัดไปเมื่อกี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ตอนตอนนี้คือผม ผมไม่ได้วางตัวแล้วนะครับ ทุกคน อันนี้คือสามารถสังเกตได้จากเมาส์ผมเลยดีกว่านะครับ ก็จะสังเกตว่าผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับผม อันนี้มันก็จะทำการวางตัวอัตโนมัติตามที่เราได้ทำการอัดไปนะครับผม มันจะวางตรงนี้นะ เห็นไหมบอกแล้วนะครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็มันจะวางไวกว่าเราด้วย เพราะว่าเราปรับโหมดเป็น Quick Play นะครับ ถ้าใครที่อยากให้มันวางตามเวลานะ แบบว่าคุณเล่นในวินาทีที่เอ่อ wave สอง wave wave สามนาทีที่สี่สิบสามอะไรแบบเนี้ย แล้วมันจะต้องวางเจ้าตัวที่เอตรงนี้อะไรแบบนี้ มันก็จะทำการวางตามเวลาที่คุณวางนะครับผม เอ้ผมแนะนำอ่ะ ผมพูดตรงๆเลยว่าใช้ Quick Play ดีสุดแล้วนะ แล้วก็คุณสามารถไปอัดได้ใน Legend Stage อัดได้อะไรต่างๆเลย แล้วก็ถ้าคุณอัดไว้แบบเยอะมากๆแล้วแบบเรียงแบบนี้เลย แล้วคุณก็ตั้งชื่อไว้อะเพื่อให้คุณจำง่ายใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีโหมด Macro Switch เป็นการเป็นการสลับ macro หลังจากเข้า map เข้าด่านนั้นไป ซึ่งอันเนี้ยมันดีมากๆสำหรับคนที่แบบว่าเป็นสายแบบ สายขยันน่ะเขาเรียกสายขยันนะครับ ก็คือว่างอ่ะอัด macro แม่งทุก map เลยนะครับ หรือ macro ที่ map ที่อยากเล่นเท่านั้นก็ได้แล้วแต่นะครับ เออแต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะเป็นคนขี้เกียจส่วนตัวผมก็จะใช้ Auto Play Auto Play ก็มันก็มันมันก็จะเป็น macro เอ ไอ Full Auto Play ตรงนี้นะครับผม ซึ่งถามว่า Auto Play เนี่ยใช้ยังไงนะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู Auto Play เนี่ยนะก็คุณจะสังเกตเห็นตรงนี้ใช่ไหมนะ มันจะวางแบบวางเรียงตรงนี้คือคุณสามารถทำการเอ่อปลดล็อกแล้วก็เอาไปทำการวางเองได้นะทุกคนจริงๆเดี๋ยวผมจะทำการทดลองให้ดูนะทุกคน ในด่านนี้เช่นเดียวกันนะครับ ขออนุญาตทำการปิดอันนี้ก่อนนะ โอเค แล้วก็ทำการปรับเป็น เอ ไอ Full Auto Play นะครับ แล้วก็ผมก็จะเปิดเป็น Auto Tower Placement Auto Upgrade แล้วก็ทำการ Smart Ability ไปนะ โดยทางด้านของหมวดหมู่ Auto Play เนี่ย ผมอยากจะบอกก่อนว่ามันจะมีทางด้านของเอ่อลำดับความสำคัญอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นสามารถปรับลำดับความสำคัญได้นะ ของตัวที่จะวางของตัวที่จะวาง wave ไหนอะไรต่างๆ ลองไปดูกันเองนะทุกคนเนี่ย focus farm หรือจะอะไร hotbar left to right เงินน้อยที่สุด random หรือหรือว่า lower level อะไรต่างๆก็ไปปรับกันเอาเองนะทุกคน แต่ว่าส่วนตัวผมจะโชว์ให้ดูเฉยๆว่ามันใช้ยังไงเนาะนะครับผม ก็หลังจากที่เราทำการเลือกเป็น เอ ไอ Full Auto Play เสร็จแล้วเนี่ยนะ ให้ทุกคนทำการ กดมาตรงนี้ก่อนนะสำหรับคนที่ขี้เกียจจริงๆเนี่ยนะ ไม่ต้องไปปรับอะไรก็ได้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะทุกคนว่า อ่าคุณจะสังเกตว่าสล็อตหนึ่งมันคุณวางตรงนี้ใช่ไหมสล็อตห้านะสล็อตห้าคือเงินนะมันมันจะวางตรงนี้สล็อตหกคือเงินวางตรงเอ้ย สล็อตหกผมไม่มีนะทุกคนผมไม่ถึงนะครับ สล็อตสี่วางตรงนี้นะ แล้วก็สล็อตสามสล็อตสองวางตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันจะวางตรงไหมนะครับโอเค ทำการกดเปิดไปก่อนก็ได้นะทุกคนแล้วก็ refresh ไปนะครับ refresh refresh restart ไปนะทุกคนตอนนี้ไม่ใช่มาโครที่เราอัดนะ เป็นทางด้านของ full auto play นะครับผมมาดูกันว่ามันจะวางยังไงนะทุกคนนะ เห็นไหมครับทุกคนมันก็จะวางแล้วนะครับ อันนี้ก็มันอยู่ที่เราตั้งค่าด้วยนะ ตรงทางด้านของความสำคัญนะครับ แล้วก็เลือกตัวที่จะวางอะไรต่างๆนะ จริงๆอาจจะวางไวกว่านี้นะครับ ถ้าคุณทำการตั้งค่านะสำหรับความสำคัญ แล้วก็วาง after wave เนี่ยนะ ผมจะบอกให้มันวาง after wave สามใช่ไหมเห็นไหมมันก็จะวางตอน wave สามนะครับผมประมาณนั้น เออแล้วก็ใครที่ไม่อยากมาเปิด minimap ดูตลอดเนี่ยแบบว่าเปิด minimap ตรงนี้ดูตลอดนะ ให้ทำการกด hologram position นะ มันจะบอกว่าเออ มันวางตรงจุดไหนนะครับ เออ เห็นไหม มันก็จะวางตามตรงจุดเห็นไหมเนี่ย ตรงเป๊ะเลยนะครับอืม อันนี้ก็ชิวๆเลยนะครับผม อ่า ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้น ส่วนเรื่องของฟังก์ชันอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดถึงฟังก์ชันอื่นด้วยระระหว่างที่มันเล่นไปแล้วกันเนาะทุกคนเนาะฟังก์ชันอื่นนะครับ นอกจาก auto join ต่างๆ แล้วเนี่ยนะ นอกจาก auto join ต่างๆ แล้วเนี่ย ก็จะมี auto join challenge Legend Stage ใช่ไหม Bounty Raid Mode Portal Mode นะครับ Portal อันนี้ดี เพราะว่าเราสามารถเลือกได้นะว่าจะลง Portal Auto เลือก Portal Auto ไปต่อแบบชิลๆเลยนะครับ เออ แต่ว่า มันก็มันมันก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วอ่ะนะครับ Game Hub เนี่ยนะเอามันก็จะมี auto claim รางวัลต่างๆ auto open box ต่างๆ หรือว่า chest ต่างๆ นะครับผม อันนี้ก็ดีเหมือนกันสำหรับสาย AFK เลยนะทุกคนนะ Craft Manager นะครับ สำหรับคนที่ AFK ทั้งคืน ผมบอกเลยว่าอันนี้โคตรดี เช่นคุณทำการ AFK ทางด้านของเอ่อเขาเรียกอะไรนะ raid ไหมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ Legend Stage อะแล้วมันจะได้หินไอ้เขียวๆอะไอ้หินไอ้ไอ้ essence ใช่ไหม แล้วมันจะเต็มร้อยยี่สิบห้ามั้งจะไม่ผิด อันเนี้ยคุณก็สามารถให้มันเลือกได้ว่าอ่ะให้มัน craft อะไรต่างๆนะ แล้วพอ แล้วพอที่หินมันจะเต็มร้อยยี่สิบห้าเสร็จ มันจะมาล็อบบี้ มันจะมาที่ล็อบบี้แล้วมันจะ craft ให้อัตโนมัติไว้ทุกคน คือคุณสามารถมีหินแบบไป EVO ใช้ไม่จำกัด หรือคุณจะแบบ craft ของ EVO ได้แบบไม่จำกัดเลยแบบชิลๆเลย ซึ่งโคตรดีนะครับผมสำหรับสาย AFK เลยนะ สำหรับทางด้านของ Gold Machine เนี่ยนะ ก็เป็นการ auto ซื้อทางด้านของ Gold Machine ซึ่งอันนี้ผมบอกตรงๆเลยว่าดีเหมือนกัน เพราะว่าบางคน AFK เป็นวันๆ ไม่ได้เข้ามาเช็คร้านค้าหรอกนะครับ ผมก็แนะนำให้เปิดเป็นพวกนี้ หรือถ้าใครที่อยากได้พวกเอ่อของย่อยให้กับ unit ก็สามารถเลือกทั้งหมดได้เลยนะ Macro Play Auto Play นี่อธิบายไปหมดแล้วนะ Macro Script ก็อธิบายไปแล้วนะครับ Game Setting นะทุกคนอันนี้ดีเหมือนกันก็คือมันจะมีเอ่อ Auto Replay Auto Next Auto Back to Lobby นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น Auto Replay สำหรับคนที่อยากจะ loop ฟาร์มในด่านนี้อะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนั้น หรือถ้าใครอยากจะไปต่ออะไรแบบนี้คุณลง story อยู่อะไรแบบนี้ก็สามารถให้มันไปต่อได้นะครับผม จาก Act หนึ่งไป Act สอง Act สาม Act สี่อะไรแบบนี้ Auto Back to Lobby นะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นจบแล้วจะให้มันไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับผมก็เช่นแบบว่าให้มันไปเอ่อ ไป ซื้อ Gold Machine เอ้ย Gold Merchant อะไรแบบนี้ซึ่งมันต้องอยู่หน้าล็อบบี้ก่อนถึงจะสามารถทำได้ใช่ไหมล่ะ อะไรประมาณนั้น หรือจะเป็นการ claim reward เนี่ย ต้องไปหน้าล็อบบี้ก่อนถึงจะทำการเคลมได้นะครับผม ทางด้านของ sell เนี่ยก็จะเป็น sell unit after wave blah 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 อันนี้สำหรับคนที่อยากจะฟาร์มเพชรหรือจะขาย unit เช่นแบบว่าผมตั้งไว้ว่า wave สิบสาม ให้ทำการ sell unit พอ wave สิบสาม เสร็จปุ๊บ มันจะทำการขาย unit ทิ้งทั้งหมดเลยนะครับผม อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เอ่ม จะ AFK ฟาร์มเพชรมากกว่านะ restart restart อันเนี้ยเอ้ยรีเออใช่นะครับ auto restart after เนี่ยนะครับ auto restart at wave เนี่ยนะผมจะบอกตรงๆเลยว่าอันนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะสำหรับคนที่อยากจะทำการเอ่อฟาร์มสักแป๊บหนึ่งแล้วก็รีเซ็ตไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ sell ตัวฟาร์มนะครับ after wave ยี่สิบ ให้ทำการขายแบบขายพวก Speedwagon ทิ้ง ขายไอ้มันชื่ออะไรนะไอแว่นอะไอไอไอแว่นเนี่ยเออขายทิ้งอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าไอแว่นมันจะขายไม่ได้นะทุกคนนะหลังจาก wave ยี่สิบถ้าคุณตั้งไปมันก็จะทำการลบให้นะครับอัตโนมัติก็คือขายทิ้งไปเลย และอันนี้โคตรดีครับทุกคน Ants Island Auto Close Ant Tunnel เป็นเหมือนกับเป็นการปิดรังมดมั้งผมจำไม่ได้นะทุกคนก็คือเออในใน Ant Island น่ะที่มันอยู่ใน raid ใช่ไหมจะไม่ผิดหรือ dungeon น่ะนะครับ ก็คือมันจะทำการปิดรังมดให้อัตโนมัตินะครับผมอันนี้ก็ เออมันจะเป็นมันคล้ายๆกับมินิเกมแหละนะครับ เป็น เขาเรียกอะไร เป็นสิ่งที่คุณต้องทำอ่ะ ไม่งั้นคุณจะแพ้นะครับ อะไรประมาณนั้นนะทุกคนเนาะ Rune City เนี่ยนะครับ auto เอ่อ Incentive Tower อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เป็นการไปทำการกด คือ เจ้าซิดเนี่ย มันจะบอกเลขคุณมาว่าคุณต้องไปกด E E E ที่หอต่างๆนะครับ ซึ่งโปรเนี้ยมันจะทำการฟังให้แล้วก็ทำการไปกดให้อัตโนมัติแบบไม่มีพลาดเลยนะครับ อันนี้ผมลองใช้มาแล้วโคตรดีนะครับผม Auto Hand Cut เนี่ย หลังจากที่คุณเลือกโหมดเอ่อ เล่นโหมดของซิดของรูเซตี้ใช่ไหม แต่ถ้า Act หนึ่งมันจะมันมันจะไม่มีการจับคุณ แต่ถ้า Act สองมันจะมีการจับคุณ ซึ่งอันนี้เนี่ยปกติมันต้องให้เพื่อนมาแก้มันให้ใช่ไหม แต่ถ้าคุณกดอันนี้เนี่ยนะครับ มันจะแก้มันให้ตัวเองได้นะทุกคน ซึ่งโคตรดีเช่นเดียวกันเลยนะครับผม Metal Ball Run อันนี้ก็ทำการ auto เก็บบอลนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่ายังอยู่ไหมในอีเวนต์นี้นะครับ Smart Ability อันนี้ผมก็ลืมบอกไปนะครับผมสำหรับคนที่มี ability นะครับหรือ unit ที่มี ability อย่างเช่นเจ้า เอ่อชื่ออะไรนะ Escanor เนี่ยนะ มันจะมี ability ในการกด ultimate ability ในการกด ulti ที่มันจะ deal damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กับ unit ที่อยู่ในวงใช่ไหม อันนี้เนี่ยก็คืออยู่ในสล็อตหนึ่งใช่ไหมทุกคนก็กดเปิดไปก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่อยากให้มันเปลืองเพราะว่าอ่า unit เพราะว่าไอ้ skill Escanor มันใช้ได้ครั้งเดียวใช่ไหม คุณก็กดอันนี้เว้ย use when boss in range กดใช้เมื่อบอสเข้ามาในระยะในระยะคุณสามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผมประมาณนั้น auto เลือกการ์ดนะครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่คุณเล่น Infinity หรืออะไรต่างๆอ่ะ คือแทบทุกด่านอ่ะที่มันเป็นแบบที่มันที่มันไม่ใช่story ในโหมด Nightmare อ่ะมันจะมีเลือกการ์ดหมดเลยเว้ย แล้วการ์ดเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณต้องการให้มันเลือกการ์ดอะไรนะ อันนี้ใครที่ว่างนะกดไปเลยนะ ใครที่ว่างก็เลือกให้มันดีๆไปเลยนะครับ แต่ถ้าเช่นผมเลือกทางด้านของเอ่อแชมเปี้ยนใช่ไหม ก็คือมันจะได้mini boss มาใช่ไหม แล้วมันจะมีการ์ดมา มันจะ random ว่าคุณจะได้แชมเปี้ยนหรือจะได้อย่างอื่นที่แบบโอกาสมันจะได้แชมเปี้ยนมันก็ค่อนข้างอาจจะอาจจะไม่ได้อะนะครับ แต่ถ้าไม่แต่ถ้าไม่มี choice แชมเปี้ยนให้ให้ แต่ถ้าไม่มี choice แชมเปี้ยนให้เลือกเนี่ยมันจะทำการกด restart นะครับ แล้วก็มันจะ random มาใหม่ก็คือมันก็จะดีมากๆเลยนะ มันจะเลือกแชมเปี้ยนให้นะครับ อันนี้ก็เลือกระดับความสำคัญของการ์ดต่างๆ ได้นะครับ Notify นะครับ ทางด้านของ webhook นะ หรือจะเรียกว่า webhook นั่นเองนะทุกคนก็คือทำการเข้าไปที่ Discord ของเราก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Community หรือ Discord ที่คุณเป็นคนสร้าง ซึ่งผมแนะนำให้เป็นคุณสร้างใหม่มาเลยนะ แล้วก็ทำการสร้างห้องมาสักห้องนึงซึ่งผมสร้างมาแล้วก็คือ Anime Vanguard ใช่ไหมทุกคน จากนั้นเนี่ยทุกคนทำการกดเข้าไปนะ Edit Channel แล้วกดทำการ Extension แล้วก็กด Webhook กด New Webhook มา แล้วจะได้แบบนี้มาให้คุณกดเข้าไปแล้วก็ทำการกด Copy Webhook ยู อาร์ แอล นะครับ จากนั้นทำการ Copy มาใช่ไหม คุณจะได้ลิงก์มานะ แล้วก็จะเอามาใส่ตรงนี้ได้ แล้วก็กดเอ่อวางแล้วก็ Enter ไปทีหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณสามารถดูได้ว่าลิงก์มันใช้ได้ไหมด้วยการกด test ตรงนี้นะ เห็นไหมมันก็จะบอกว่าได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่คุณเล่นจบแล้วมันจะบอกว่าอ่ะคุณชนะนะเป็นยังไงบ้างนะครับ ได้อะไรมาบ้างมีอะไรต่างๆ ได้ถั่วมาได้เพชรได้โกอะไรต่างๆมานะ มันจะแจ้งทุกอย่างข้อมูลครบเลยแต่ถ้าคุณแพ้ ถ้าคุณแพ้เมื่อไหร่นะ มันก็จะบอกเหมือนกันว่า โอ้ยเยอะมากเลยชิบหายแล้ว คือถ้าคุณแพ้มันก็จะขึ้นเป็นสีแดงอะไว้ง่ายๆเหอะแล้วก็บอกว่าคุณแพ้นะครับประมาณนั้น Setting อันนี้ก็สามารถกด Return to Lobby Server Hop Server Hop ไปหาเซิร์ฟคนน้อย หรือว่าจะเป็นปรับเป็นโหมดขาวดำอะไรต่างๆนะ เอ พี เอส Lock ได้ด้วย สามารถ เอ พี เอส Boost ตรงนี้ ตอนชื่อคุณตรงนี้ Auto Hide ยู ไอ Auto Hide ยู ไอ เนี่ยดีมากๆสำหรับคนที่จะ เอ เอฟ เค เพราะว่าไอ้ฟังก์ชันเนี่ยมันจะช่วยในการแบบอ่าเช่นคุณเปิด Auto Q ไว้ใช่ไหม แล้วพอคุณรันขึ้นมาเนี่ย มันทำการซ่อน ยู ไอ แบบนี้เลยอัตโนมัติ แต่ว่าคุณสามารถกดเปิดได้โดยการกดตรงนี้ประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการเอาซิปกันเลยดีกว่านะครับผมตัดไปดูกันเลยนะทุกคนนะ ให้คุณเข้ามาที่ Discord ของคิริโตะแฟนคลับใต้คลิปผมนะผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปเลยนะครับหลังจากที่คุณเข้ามาที่ Discord นี้เสร็จแล้วนะครับผมให้เข้ามาที่ตรงนี้รับสคริปต์ฟรีนะ คุณจะเจอกับตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะ กดเข้าไปนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยนะ คุณจะมันจะขึ้นแบบนี้ แต่จริงๆก่อนหน้านี้มันจะขึ้นให้คุณล็อกอินนะครับผม ให้คุณล็อกอินเป็น Discord ใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะ ขออนุญาตเข้าโหมด อันนี้เป็นหนึ่งไม่ระบุตัวตนนะ มันจะให้คุณเนี่ยทำการล็อกอินแบบนี้พอกดเข้าไปก็จะทำการให้คุณเนี่ยล็อกอิน Discord นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะผมก็ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ก็คือให้มันมันจะให้ผูกอะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นหน้านี้ แล้วก็ทำการกดคลิกเพื่อรับสคริปต์กดคัดลอกสคริปต์ได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะได้โปรฟรีแล้วของแมป Anime Vanguards อันนี้คุณสามารถเอาไปรันได้เลยนะครับผม แต่ว่า อืมผมไม่แน่ใจว่าเขาจะหยุดแจกฟรีวันไหนนะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ที่หลังอะนะ แล้วมันแบบว่ามันไม่ มันไม่มีแจกฟรีแล้วใช่ไหม แต่ว่าคุณอยากจะใช้สคริปต์เนี่ยนะ ผมก็แนะนำให้คุณไปซื้อถาวรครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีถาวรไหมผมก็จะไปดูนึงครับผมก็เข้าไปดูนึงนะทุกคน โอเคนะครับผม ตอนนี้มันเป็นแบบเช่าทั้งหมดเลยนะครับ โอเคมาดูกันนะครับผมสำหรับ Anime Vanguards สามสิบเอ็ด วันนะ หรือว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยนะครับ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ สองร้อย บาทเองทุกคนนะ หรือถ้าใครที่อยากจะเอาไปทดลองก่อน ก็สามารถซื้อได้ในราคา เก้าสิบเก้า บาท เจ็ด วัน แต่ผมแนะนำให้ซื้อไปเลยนะ สามสิบเอ็ด วัน เพราะมันคุ้มกว่าอยู่แล้วนะทุกคนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ผมลืมบอกอีกอย่างนึงที่สำคัญที่สุดก็คือใครที่เห็นผมใช้ Auto Play อันนี้แล้วใช่ไหม มันไม่มีในเวอร์ชันฟรีนะทุกคน มันมีแค่เวอร์ชันเสียตังค์นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็บอกตรงๆเลยว่า ถ้าคุณใช้ของฟรีแล้วรู้สึกว่าเออดีมากๆเลยนะ แบบรู้สึกว่าเออแม่งแบบ คืออยากใช้ Auto Play อ่ะนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม แล้วก็เอามาใช้งานกันแบบชิวๆเลยนะทุกคน เอ เอฟ เค แบบชิวๆ ฟาร์มเพชร ฟาร์ม เอ่อ อะไรต่างๆนะ ฟาร์มของ ฟาร์มดาว ฟาร์มนู่น ฟาร์มนี่ ฟาร์ม reroll ฟาร์มหอ ได้หมดเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับทุกคน see you again next time ครับผม let's go.